รับทราบการรายงานจากผู้บัญชาการนครบาลเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ จากการตรวจสอบเนี่ยพบว่ามีการพูดกันกับเพื่อนใช่ไหมครับแต่เป็นข้อมูลที่อาจจะคลาดเคลื่อนได้ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยทางนครบาลได้ตรวจสอบก็พบว่าผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยไม่ได้มีเหตุถูกระงับบัญชี เบื้องต้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับผมก็สั่งผู้บัญชาการนครบาลกับ ผู้การนครบาลว่า ให้ตรวจสอบเพิ่มเติมให้รายละเอียดลึกลงไปนะครับว่า สาเหตุของการเสียชีวิตเนี่ยเกิดจากอะไรกันแน่นะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยมีการตรวจสอบว่าไม่ได้เป็นผู้ที่ถูกระงับบัญชีเลยครับ
ทางน.1เป็นคนรายงานท่านผบ.ใช่ไหม
ใช่ครับผู้บัญชาการนครบาลก็รายงานครับครั่บ
ว่าไม ได้เกี่ยวข้องกับบัญชีม้าหรืออะไรเลยใช่ไหม
ครับ ครับเบื้องต้นเนี่ยไม่มีเหตุเกี่ยวข้องเลยแต่ต้องเรียนด้วยความเคารพนะครับว่า ประวัติที่ผ่านมาครับเคยพบว่ามีการเสพ พบประวัติเสพนะครับเอาอย่างนี้แล้วกันนะแต่ณเวลานี้จากการตรวจสอบเบื้องต้นครับว่าไม่ได้ถูกระงับบัญชีอะไรครับแล้วก็สิ่งที่มีการพูดกัน กับเพื่อนหรืออะไรข้อมูลเนี้ยผมได้สั่งให้ทางผู้การนครบาลหนึ่งและผู้บัญชาการเนี่ยได้ตรวจสอบลึกลงไปว่าสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยจากการเสียชีวิตเกิดจากอะไรแล้วก็รายงานให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ
มีการเรียก คุณที่เป็นเพื่อนน่ะมาให้ปากคำกับตำรวจหรือยังว่าคุณสมหวังเนี่ยมีการเปยในเรื่อง
ให้ทางนครบาลเชิญตัวมานะครับแล้วก็มาสอบสวนปากคำดูว่าเหตุที่มีการพูดกันเรื่อง หนี้สินหรือว่าเรื่องการถูกระงับเนี่ยจริงเท็จแค่ไหนนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยตรวจสอบแล้วไม่มีการถูกระงับบัญชีครับ
ด้วยความเคารพกับการที่ว่าในส่วนของผู้เสียชีวิตเนี่ยหากพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับ บัญชี ที่ถูกอายัดและสุดท้ายและเสียชีวิตทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะต้องมีการรับผิดชอบหรือว่าจะต้องมีการเยียวยาในส่วนตรงนี้หรือไม่อย่างไร
การเยียวยาหรือการปฏิบัติต่อเนื่องไป จะเกิดจากการที่รับข้อมูลที่ถูกต้องก่อนครับจากนครบาลซึ่งหากเกิดเหตุจากเรื่องที่เป็นเรื่องหนี้สิน เราก็ต้องคุยกับครอบครัวของเขาว่าเกิดจากหนี้สินอะไรและสามารถที่จะมีหน่วยงานอะไร ต้องดูสาเหตุก่อน ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรถ้าหนี้สินเนี่ยครอบครัวว่าไง เราเป็นตำรวจ ครอบครัวเขาเดือดร้อน เราก็ต้องลงไปดูแล ว่าเราจะช่วยอะไรได้บ้างแต่ถ้าสาเหตุเสียชีวิตเกิดจากเรื่องอื่นก็พิจารณาเป็นกรณีกรณีไปว่าเราจะช่วยเหลืออะไรได้บ้างครับนะครับ
ด้วยความเคารพ กับผู้เสียชีวิตและด้วยความเคารพกับท่านผบ.กับกรณีถ้าผู้เสียชีวิตไปเป็นบัญชีม้าขึ้นมาในภายหลังที่เรามีการตรวจสอบพบเนี่ยตรงนี้จะสะท้อนอะไรไหมกับการที่ว่าช่วงนโยบายนี้พอดี
เหมือนกับผู้กระทำผิด แล้ว ผูกคอตายเงี้ยเหรอครับเหมือนผู้กระทำผิดใช่ไหมเป็นมิจฉาชีพใช่ไหม
เป็นตัวเองเป็นบัญชีม้าเลยฮะ
แล้วถ้าสอบสวนพบว่าเป็นผู้กระทำผิดใช่ไหมครับ ก็ต้องเป็นไปตาม กฎหมายวิอาญาว่าผู้กระทำผิดเสียชีวิต ในเรื่องคดีถูกไหมครับ แต่ ผมคิดว่า อาจจะถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย แต่เบื้องต้นตอนนี้ยังไม่พบนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยผู้เสียชีวิต อาจจะถูก ความกดดันในตัวเองนะครับว่าเขาเป็นผู้กระทำผิดแล้วไปหลอกลวงเงินคนอื่นเขาแล้วเสียชีวิต ด้วยตัวของตัวเองเนี่ยซึ่งเราก็ต้องมีการชันสูตรพิสูจน์ตรวจสอบสาเหตุการตาย นะครับด้วยกระบวนการไม่ใช่ว่า ผูกคอตายก็บอกผูกคอตายแล้วต้องมีการตรวจสอบก่อนนะครับ
แต่ถ้ามันเลวร้ายอย่างกรณีถ้าหากเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยลักษณะใช้คำพูดหรือวาจาไม่สุภาพในการกดดันกับตัวผู้ตายเนี่ยตำรวจจะเอายังไงกับตำรวจเหล่านั้นท่านให้ท่านผบ.จะเอาไง
ก็ค่อยไปดู ข้อเท็จจริงก่อนดีกว่าครับนะครับผมไม่อยากไป ประเมิน ว่าเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ก็ขอรับฟังความเห็นเนี่ยแล้วเดี๋ยวพอตรวจสอบออกมาได้เนี่ยเป็นยังไงก็ให้ผู้บัญชาการนครบาลจะให้ข้อมูลอีกทีแล้วกันนะ